วิเคราะห์อีกคู่หนึ่งเลยก็
อย่าบอกนะว่าคู่
ซุปเปอร์บอลตะวันฉายครับ
<laughs> คงไม่ได้ตัดสินชัดเจนแต่มองว่าเพราะว่ามวยมันนวมเล็กมันพูดยากมากเพราะว่า
อ่า
ใครโดนก็ร่วงได้ แต่ผมว่าด้วยความที่ประสบการณ์อะซุปเปอร์บอลประสบการณ์ค่อนข้างจะเหนือกว่าค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ อ่า
คนอาจจะมองว่าคนเพิ่งเริ่มดูมวยจะบอกว่าตะวันฉายดีกว่าเยอะมากเพราะตะวันฉายชกมวยไทยเก่งมาก
ครับ
แต่ถ้าเกิดมองย้อนไปสิบปีซุปเปอร์บอลต่อยมวยเขาต่อยแต่ยอดมวยทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ซุปเปอร์บอลเป็นคนที่ต่อยมวยยากมากเป็นมวยต่อยห้ายกเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็
ครับ อืม
ชกมวยห้ายก ต่อยกับยอดมวยหมดเลย
ครับ
ฉะนั้น แค่คนไม่เคยรู้จักเฉยๆ
อ่า
พอมายุคนี้ก็ต้องมาตะวันฉายตะวันฉายตะวันฉายแต่จริงๆอ่ะผมว่ามันก็คู่คี่อยู่ที่ว่าจังหวะใครณเวลานั้นคือดีกว่าเหมือน timing ดีกว่า
ครับ แสดงว่าแสดงว่าพี่เพชรมองว่าคู่นี้มันจะจบด้วยการแบบจังหวะชิงจังหวะชิงการออกอาวุธไม่ใช่บู๊พยายามซัดกันไม่หยุด
ชิงชิงจังหวะ ชิง ไม่ไม่มีใครถอยไม่มีใครเดินแต่ว่ายืนชิงจังหวะใกล้ๆผมเลยมองว่าจังหวะนั้นอ่ะ
อ่า
ใครโดนหมัดก่อน มีโอกาสที่เสีย